รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไฟ อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี เสียงนกขับขานหวานปานดนตรีขับกล่อมชีวิตให้ชื่นใจ รุ่งอรุณเริ่มแล้วชีวิตใหม่ อุ่นเอ่ยอุ่นไอรักและหวังดี ซึ้งใจจดจำน้ำมิตรไมตรีไม่มีพรมแดนขีดขั้นแบ่งคน ปรารถนา ถึงวันสดใสในสากล สิ้นการเบียดเบียนเหยียดฉันแบ่งชนทุกคนต่างมีศักดิ์ศรี รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไป อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี ศรัทธาร่วมกันสรรสร้างความดีประกาศศักดิ์ศรีคุณค่าแห่งคน ปรารถนา ถึงวันสดใสในสากล สิ้นการเบียดเบียนเหยียดฉั แบ่งชนทุกคนต่างมีศักดิ์ศรี รุ่งอรุณเชิดชัน ที่ฝันไป อุ่นเอ่ยอุ่นไอแสงแห่งระวี ศรัทธาร่วมกันสรรสร้างความดีประกาศศักดิ์ศรีคุณค่าแห่งคน สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทางบ้าน สัปดาห์นี้เราก็ได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง เป็นสัปดาห์ที่ควรจะเป็นความชื่นชมยินดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งของประชาชนไทยทั้งหมด ที่เราจะมีรัฐบาลใหม่ แล้วก็มีคณะรัฐมนตรีใหม่ เปิดฉาก ที่ ดูรายชื่อครม.นะคะ บางคนอาจจะบอกว่าแหมมันน่าจะโดดเด่นกว่านี้ นะคะ แต่ท่านมองว่า ก็ มีหลายหลายหลายส่วนที่เรา มองเห็นว่า เป็นลักษณะกลางๆนะคะก็คืออาจจะไม่มีคนโดดเด่น ชัดเจนมากเช่นอาจจะไม่มีนายธนาคารใหญ่ นะคะ แต่ท่านมองว่าการที่มีบุคคลในตลาดหลักทรัพย์ หลายคนเช่น รัฐมนตรีพาณิชย์และเป็นรองนายก นะคะ ที่ อยู่ในตลาดหลักทรัพย์มานาน รวมทั้งคุณธีรชัย ก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์รัฐมนตรีพาณิชย์คือท่าน กิจ น่าจะเป็น ต้องต้องขออภัยที่จำชื่อไม่ได้ทันทีนะฮะ ก็จะเป็นกิตติกิตติทรัพย์หรือยังไงเนี่ยนะฮะ ก็ ก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์มานานนะฮะ รวมทั้งคุณธีรชัยคุณธีรชัยก็เคยอยู่ธนาคารแห่งประเทศไทย นะฮะเพราะฉะนั้น แล้วก็ทั้งสองท่านก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์มานานการที่มีมุมมองของคนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมานานเนี่ยนะฮะพอสมควรก็จะเป็นมุมมองที่ดูแล้วกว้างกว่า นายธนาคาร นะเพราะว่าจะต้องดูแลบริษัทที่อยู่ใน ตลาดหลักทรัพย์นะฮะซึ่งซึ่งมีหลายส่วนมีทั้งภาคอุตสาหกรรมภาคการเงินคือภาค real sector กับภาคการเงินไม่ใช่ภาคการเงินอย่างเดียวนะคะเพราะนั้นมุมมองก็จะมีลักษณะกว้างขวาง แล้วก็คุณพิชัยนะคะที่อยู่เป็นรัฐมนตรีพลังงานนฤทธพันธ์ ก็ดูเป็นคนที่ดิฉันอ่านบทความแล้วดิฉันก็ก็ชอบ ว่าเป็นคนที่มีความเข้าใจ ในหลายๆเรื่องเพราะฉะนั้นการที่มาอยู่ในกระทรวงพลังงานซึ่งสำคัญ นะฮะ ซึ่งสำคัญก็ ก็ ก็ดูว่า น่าจะดี นี่พูดถึงฝ่ายทีมเศรษฐกิจนะคะ เพราะว่าปัญหาพลังงานในประเทศไทยเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ นอกจากปัญหาความมั่นคงพลังงานเพราะว่าเราใช้แก๊สเนี่ย มาก ในสัดส่วนการผลิตไฟฟ้ามากมาย จนกระทั่งเกิดความไม่มั่นคงถ้าแม้นว่าท่อแก๊สมาจากต่างประเทศ นะหรือส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยต้องมีอุปสรรคอย่างที่รอบที่แล้วที่เล่าให้ฟังท่อแก๊สที่พม่าต้องปิดซ่อม เท่านั้นเองน้ำท่วมกาญจนบุรีเลยเพราะว่า ต้องเปิดพลังน้ำเยอะนะฮะ ก็ เมื่อกี้ที่ต้องขออภัยคุณกิตติรัตน์ ณ ระนองนะคะที่ดิฉันจำเป็นอาจจะเป็นกิตติทรัพย์ต้องขออภัยความจริงรู้จักกันมานานเพราะตัวดิฉันเองเมื่อก่อนเนี่ยเคย อยู่ในกลุ่มเป็นประธานกลุ่มหน้าหน้าอาจจะน่าขันนะ คือดูว่าขณะนี้เป็นประธานนปชแต่ในอดีตเนี่ย เป็นประธานชมรมนักธุรกิจประชาธิปไตยเพราะว่าผ่านชีวิตข้าราชการแล้วก็ มาเป็นนักธุรกิจแบบขนาดเล็กๆแต่ว่า ได้รวมตัวตอนพฤษภาสามห้า นะฮะเพราะว่ามีกลุ่มคนและคุณกิติรัตน์เนี่ยก็ได้รู้จักกันตั้งแต่บัดนั้น รวมทั้งหลายๆคนนะฮะส่วนคุณธีรชัยก็ รู้จักกันกับ คุณหมอเหวงนะฮะดูจะเป็นเพื่อนกัน แต่หมายถึงว่าเป็นเพื่อนรุ่นเดียวกันไม่ได้เกี่ยวข้องกับอาชีพการงานนะฮะเพียงแต่เราพอรู้ประวัติว่าเคยทำงานธนาคารแห่งประเทศไทยมายาวนานก็เป็นลูกหม้อคนหนึ่งนะฮะเพราะนั้นถ้ามองทีมเศรษฐกิจก็ไม่บางคนบอกว่าไม่โดดเด่นแต่เห็นว่าก็ มันก็ มันก็น่าจะทำงานได้นะฮะเพราะว่า สำคัญที่สุดก็คือว่า ความเข้าใจและจุดยืนอย่างที่อย่างที่พูดนะฮะก็คือมีประสบการณ์ มีประสบการณ์ตรงกับประสบการณ์อ้อมประสบการณ์อ้อมก็ต้องรับฟัง ที่ปรึกษา หรือว่าต้องอาศัยหลักทฤษฎีมาประกอบนะฮะ นี่ก็คือในส่วนของ ทีมเศรษฐกิจแต่ว่า วันนี้เราจะไม่มีเวลาวิเคราะห์ทั้งหมดนะคะอาจจะต้อง ถ้าเกิด เป็นรายการอื่นเพราะว่าในรายการกลางคืนเหล่านี้เนี่ยโดยทั่วไปเราจะพูดเรื่อง ที่โยงไปสู่หลักทฤษฎีและเรื่องของนปช.
ที่เราจะต้องการยกระดับองค์ความรู้นะฮะ เรื่องวันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือ การปรับองค์กรนปช.นะฮะซึ่งเราได้คุยกันมาบ้างจำนวนหนึ่งแล้วแต่เน้นจะคุยรูปธรรมก็คือว่า เมื่อสัปดาห์ก่อน ได้ไปที่ กาฬสินธุ์ ที่ไปกาฬสินธุ์เนี่ยเพราะว่าเป็นข้อเรียกร้องของแกนนำอำเภอ นะคะ มาจากสามอำเภอก็ชื่อห้วยเม็ก ท่าคันโทหนองกรุงศรีถ้ามีภาพลองมาดูนะฮะแล้วเขาก็น่ารักเขาก็เรียกชื่อเป็น เป็นเม็กสีโท เม็กสีโทก็คือเอาหนองเม็กมาบวกกับกรุงศรีหนองกรุงศรีแล้วก็ท่าคันโทก็เรียกว่าเม็กสีโทก็เปิดศูนย์ประสานงานอันนี้เป็นภาพที่ถ่ายด้วยกัน เปิดศูนย์ประสานงานหมู่บ้านเสื้อแดงก็มีคุณสมหวังไปด้วยคุณมนตรีไปด้วย แล้วก็ได้แถมคุณหมอเหวงไปพบปะประชาชนด้วยนะคะ ไปพบปะประชาชนด้วย ก็น่ารักก็เป็นศูนย์ประสานงานหมู่บ้านเสื้อแดงก็รวมกันแล้วเห็นไหมคะว่าข้างหลังเนี่ยจะมีนโยบาย และภาระหน้าที่ที่เป็นเห็นเป็นแผง ที่ที่ข้างหลังดิฉันนะฮะ อันนี้คือเป็นการเติมเนื้อหาเพราะอะไรเพราะว่าหมู่บ้านเสื้อแดงที่เรามีมีกันอยู่นั้นน่ะ บางทีมีแต่รูปแบบ ส่วนรูปนี้นี่ดูความกระตือรือร้นคือพูดตรงๆว่าเขามีประมาณสองร้อยกว่าหมู่บ้านเขาต้องการเป็นหมู่บ้านเสื้อแดงนปช.เพราะนั้นเขาจะพยายามทำทำบัตรนี้ไปเข้าคิวคือเช้าเนี่ยไปเปิดศูนย์กัน แล้วจากนั้นก็เข้าคิวตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยเพื่อที่จะทำบัตรนปช.เพราะเขามาเรียกร้องว่าเขาขอเป็นหมู่บ้านเสื้อแดงนปช.สองร้อยกว่าหมู่บ้านจะได้ไหม เราก็ไม่สามารถที่จะขัดข้องอะไรได้ นะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยนี่เป็นความเรียกร้องของประชาชน ที่ต้องการเติมเต็ม นะคะ ที่ต้องการเติมเต็ม ว่าต้องการเนื้อหาคือไม่ใช่มีแต่รูปแบบของหมู่บ้าน เสื้อแดงมีป้ายปักมีธงแดงปัก เพราะนั้นเมื่อกี้ที่ย้อนไปที่เราเห็นข้างหลังก็คือ เราต้องการเป็นหมู่บ้านที่ปฏิบัติตามนโยบายนปช.นะคะแล้วมีภาระหน้าที่ของคณะรักษาการตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาเราก็ประกาศภาระหน้าที่สี่ประการแล้วมาเพิ่มห้าประการตอนช่วงเลือกตั้ง สี่ประการนั้นก็เป็นเรื่องของการต่อสู้ ที่ยังไม่สิ้นสุดสำหรับคนที่ถูกจับกุมคุมขังให้ได้รับการประกันตัว ปัญหาการดูแลการเยียวยา การต่อสู้ เพื่อให้ได้ความยุติธรรมและการยกระดับ องค์ความรู้ และไม่ให้สุ่มเสี่ยงลื่นไถลไปในเส้นทางที่ผิดนี่สี่ข้อ ภาระหน้าที่สี่ข้อพอมาข้อที่ห้า มาเพิ่ม ว่าผลักดันจัดตั้งรัฐบาลประชาชน ในสถานการณ์การเลือกตั้งนะคะเพราะฉะนั้น หมู่บ้านเสื้อแดงเหล่านี้ก็จะมีแนวทางนโยบายก็คือ ขึ้นต่อหลักนโยบายของนปช หกข้อ ตามที่พวกเราพอจะทราบกันอยู่แล้วนะคะและมีอยู่หลังบัตร บัตรนปชเนี่ยจะมีนโยบายซึ่งนโยบายมีมาตั้งแต่ปีห้าสองแล้วค่ะ และจนบัดนี้ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนเพราะว่าเราได้มีการ สอบถาม และขอความคิดเห็นนะคะจากแกนนำและอดีต ที่ยังอยู่ หลายท่านตอนยังอยู่ในเรือนจำบ้างหรือแม้กระทั่งตอนช่วงหลัง และเราก็คงจะต้องเปิดสมัชชา เพื่อที่จะมีการรับรอง รับรองอะไรหนึ่งรับรองคณะกรรมการในแต่ละพื้นที่ ถ้าสมัชชาจังหวัดก็คือรับรองคณะกรรมการจังหวัด ถ้าสมัชชาภาคก็รับรองกรรมการภาครับรองคณะกรรมการจังหวัดแต่ละจังหวัด แต่เมื่อกี้ที่เราคุยถึงเม็กสีโท แปลว่าอะไรแปลว่า มวลชนพื้นฐานของนปช ในระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอ มีความตื่นตัว นะคะต้องการที่จะให้มีความชัดเจนว่าเขาคือนปช อันนี้นี่ไม่ใช่เป็นจากที่เรานะ ซึ่งเป็นความเรียกร้องต้องการ ท่านผู้ชมที่บ้านคงจะสังเกตว่าดิฉันเนี่ยไม่ไม่เคยไปเปิดหมู่บ้านคนเสื้อแดง นะคะไม่เคยไปเปิดหมู่บ้านคนเสื้อแดงเพราะว่านั้นเป็นคนที่สนใจเนื้อหาแต่ก็ไม่ขัดข้องที่พี่น้องจะทำ หมู่บ้านเสื้อแดงแต่มีความวิตกกังวลลึกๆว่าหมู่บ้านเสื้อแดงนั้นจะมีเนื้อหาอะไร และก็เป็นเรื่องที่ เขามองว่าท้าทายอำนาจรัฐโดยเฉพาะอำนาจรัฐในระบอบอำมาตย์ ซึ่งจะรับไม่ได้ เราก็วิตกเป็นห่วงแต่ในเมื่อพี่น้องกล้าประกาศตัวกล้าที่จะเผชิญกับทุกอย่างเราก็ต้อง ยินยอม นะฮะแต่ว่ามาบัดนี้เนี่ยหมู่บ้านทั้งหลายก็ได้มาขอร้องว่าเขาขอเป็นหมู่บ้านนปช มันก็เป็นที่น่าสังเกตว่าคนต่างประเทศหลายส่วนเนี่ยเขามาดูหมู่บ้านคนเสื้อแดง แล้วเขาก็ถามเราว่า เป็นหมู่บ้านนปชหรือเปล่าเราก็บอกว่าคนทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเป็นนปชทั้งสิ้น แต่ว่าเขาเต็มใจเขาจะทำของเขาเองเพราะเขาอยากจะแสดงตัวว่าหมู่บ้านเขาเนี่ยเป็นคนเสื้อแดงและเป็นนปชทั้งมาเกือบทั้งหมดนะฮะ ทีนี้ในเมื่อเป็นความเรียกร้องต้องการอันนี้เนี่ยจึงนำมาสู่การที่นปช.จึงต้องลงสู่ฐานรากมากขึ้น ไม่ใช่มีแต่เฉพาะแกนนำจังหวัดอย่างเดียว เพราะนั้นจึงต้องแจ้งมายังแกนนำระดับจังหวัดต่างๆว่า ท่านต้องอยู่บนความเป็นจริงเพราะว่าในบางจังหวัดมีความขัดแย้งในกลุ่มแกนนำต่างๆแล้วแกนนำระดับอำเภอตำบลเนี่ย เขามีความรู้สึกว่าเขาคือกำลังจริงในการขับเคลื่อน นะเราไม่สามารถอยู่ในระบอบอำมาตย์ได้ก็คือว่า เป็นการสั่งมาจากบนลงล่าง เพราะโครงสร้างที่แท้เนี่ยมันควรจะเป็นโครงสร้างจากล่าง ขึ้นบน นะคะควรจะเป็นโครงสร้างจากล่างขึ้นบน นี่จึงนำมาสู่การที่ เราต้องทำควบคู่กันไปก็คือการปรับโครงสร้างการปรับองค์กรการปรับการนำ เป็นการปรับ ไปด้วยกันสามอย่าง ซึ่งมันต้องไปด้วยกัน ปรับโครงสร้างปรับองค์กรปรับการนำพยายามทำให้การนำ นะฮะก็คือผูกพัน อยู่กับฐานมวลชนไม่ใช่เป็นการนำที่สถาปนาขึ้นเอง จากอำนาจใดๆต้องเป็นการนำที่เกิดขึ้น จากการยินยอมพร้อมใจของประชาชน และประชาชนจะตรวจสอบตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นแกนนำระดับไหนจะเป็นแกนนำระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัด จนกระทั่งแกนนำส่วนกลาง ดิฉันมีความสุขที่พบว่า มวลชนทั้งหลายและคนเสื้อแดงทั้งหลาย แสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ โดยมีวุฒิภาวะของตนเอง เพราะฉะนั้นนี่จึงเป็นความจำเป็นที่เราจะต้องมีการปรับตัว นะฮะปรับองค์กรนะฮะของ ของนปช.แดงทั้งแผ่นดินเพื่อรองรับ ทั้งขนาด ขนาดปริมาณปริมาณของคนเสื้อแดงของเราเป็นล้าน เราจะปล่อยให้การนำแบบ แบบเดิมที่มีเฉพาะบุคคลบางบุคคลอาศัยความสามารถเฉพาะตัว นะฮะมาเนี่ย มันไม่พอกับ มันไม่เพียงพอกับ การเติบใหญ่ของประชาชนทั้งปริมาณและ คุณภาพ เพราะฉะนั้นแกนนำบางส่วนที่เป็นแกนนำเก่า มวลชน ที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆ บางทีเขาก็ อาจจะมีความคิดเห็น ต้องการที่จะปรับ เพื่อที่จะให้สอดคล้องกับความเป็นจริง เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นการนำที่สถาปนา โดยอำนาจใดๆนะฮะเพราะนี่เป็นองค์กรของประชาชน ก็พบว่าเขาได้พัฒนาพอสมควร ก็คือมีสามารถสื่อสารกับแกนนำส่วนกลางมี email address นะคะประเดี๋ยวตอน อาท้ายหรือตอนครึ่งเราจะ ขึ้นนะคะ email address เบอร์แฟกซ์หมายเลขโทรศัพท์ ที่ภูมิภาคต่างๆจะสามารถติดต่อมาได้เพื่อเป็นทางออกเพราะว่าในเมื่อเรามีหมู่บ้าน เรามีตำบลและอำเภอ นปชเนี่ยมากขึ้นก็จำเป็นที่จะต้องมี ช่องทางในการติดต่อมากขึ้นการใช้ผู้ประสานงานหนึ่งหรือสองคน ก็ไม่เพียงพอ แต่ว่าทีมงานนี้ก็จะประสานกันนั่นก็คือผู้ประสานงาน ในแต่ละภาคก็จะต้องมารับรู้ข้อมูล ที่ส่งตรงมายังส่วนกลาง นะคะส่งตรงมายังส่วนกลางเพื่อที่จะทำงานให้ทันกับเหตุการณ์ นั่นก็คือโครงสร้างของภายในของส่วนกลางก็ต้องยกระดับเพื่อรองรับพี่น้อง มันไม่ใช่การนำโดยบุคคลอีกต่อไปเพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าบุคคลมีการเจ็บป่วย มีการต้องไปติดภารกิจส่วนตัวหรือติดภารกิจอย่างอื่น ไม่สามารถทำงานได้ก็ทำให้ หรืออาจจะขัดข้องเป็นบางเวลา ก็ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ทันดังนั้นเราจึงจะพยายามขยายช่องทาง ที่ติดต่อโดยตรงกับหมู่บ้านตำบลอำเภอเหล่านี้นะคะนี่เป็นสิ่งที่เราอยากจะแจ้ง กับพี่น้องนะฮะ ก็อยากให้มีสไลด์ของโครงสร้าง กลับมาดูอีกทีอีกครั้งหนึ่งนะฮะถ้าถ้าพร้อม เพื่อทำความเข้าใจเรื่องการปรับองค์กร นะคะ ที่มาและองค์ประกอบขององค์กรนำระดับต่างๆสีแดงก็เป็นคณะกรรมการส่วนกลาง นะถัดมาก็เป็นกรรมการส่วนภูมิภาคเช่นภาคเหนือ ภาคอีสานก็จะมีภาคเหนือตอนบนตอนล่างอีสานก็มีอีสานตอนบนอีสานตอนล่าง อีสานยี่สิบจังหวัดก็จะแบ่งเป็นส่วนละสิบ นะคะแล้วก็ คณะกรรมการส่วนภาคกลางภาค ตะวันตกภาคตะวันออก และคณะกรรมการกรุงเทพมหานคร นะฮะและปริมณฑล จากนั้นก็จะมาเป็นคณะกรรมการจังหวัด นะฮะคณะกรรมการจังหวัดแต่ละจังหวัด ในกรุงเทพนั้นเราจะใช้ใช้เป็นโซนนะฮะ ใช้เป็น อ่าอำเภอเขตและโซน ก็คือกรุงเทพห้าสิบเขตก็จะมีสิบโซน นะฮะมีสิบโซน จากนั้นก็มี ถ้าเป็นภูมิภาคก็เป็นกรรมการอำเภอตำบลและหมู่บ้านสไลด์ต่อไปนะคะ ที่มาและองค์ประกอบ ของ องค์กรนำระดับต่างๆนะ ก็คณะกรรมการหมู่บ้านก็มาจากที่ประชุมใหญ่ ของหมู่บ้าน ถ้าเป็นหมู่บ้านเสื้อแดง นี่คือสิ่งสำคัญนอกจากหมู่บ้านเสื้อแดงเนี่ยจะยึดแนวทางนโยบายนปชภาระหน้าที่นปช และการยกระดับองค์ความรู้ เป็นระยะระยะเป็นเนื้อหาของหมู่บ้าน ตำบลอำเภอคนเสื้อแดงแล้ว ยังที่จำเป็นที่สุดของหมู่บ้านและตำบลและอำเภอเสื้อแดงนปชคือต้องมีคณะกรรมการที่มาจากการเลือกตั้ง ทุกระดับ นะคะ มันอาจจะมาจากที่ประชุมใหญ่ทั้งหมดหรือที่ประชุมแกนนำนะฮะเป็นไปแล้วแต่ แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่จำนวนคนมากหรือน้อย ในที่เสื้อแดงมาก ก็ต้องใช้แกนนำนะคะ ต่อไปก็ คณะกรรมการส่วนกลางก็น่าจะมีสององค์ประกอบ ก็คือมาจาก ส่วนเดิมและส่วนที่สมทบจากภูมิภาค นะคะ ต่อไปก็เรื่องของจำนวนคณะกรรมการ นะคะจำนวนคณะกรรมการนี้ดิฉันขอตั้งข้อสังเกตว่าที่ประชุมแต่ละที่เนี่ยถ้ามี ถ้ามีจำนวนคนมากเกินไปตกลงไม่ได้ค่ะ ตกลงไม่ได้เพราะมันจะมากเกินไป ต่อไปไปยังกรุงเทพมหานคร ที่ประชุมที่สำคัญ ถ้าคณะกรรมการในระดับที่สำคัญที่การตัดสินใจ ไม่ควรจะเกินสิบคน นะไม่ควรจะเกินสิบคน นะเพราะว่า แน่นอนเรามีตัวแทนจากหมู่บ้านตำบลแต่ถ้าสมมุติว่ามันมาก จนเป็น ยี่สิบสามสิบ คนท่านต้องคัด บุคคลที่โดดเด่นในการนำ มาเป็นกรรมการเชิงยุทธศาสตร์ ประมาณเก้าคน เพราะว่ากรรมการเก้าคนตัดสินใจได้แต่ถ้าเกินสิบไปเป็น ยี่สิบสามสิบ จะตัดสินใจอะไรไม่ได้นี่เรามีบทเรียนหลายครั้งอันนี้ฝากเอาไว้ ต่อไปเป็นกรรมการกรุงเทพมหานคร ก็มีย่านชุมชนสีม่วงนะคะ เป็นกรรมการเขตสีน้ำเงินกรรมการโซนขณะนี้ในกรุงเทพเขากำลังเรียกประชุมทั้งเขตและโซน แล้วกรรมการโซน กรรมการโซนเนี่ยทั้งหมดเนี่ยกรุงเทพมีห้าสิบเขต ก็แบ่งเป็น นะฮะ แบ่งเป็นโซนต่างๆในโซนต่างๆเหล่านี้ก็จะรวมกันมีตัวแทนโซนมาเป็นกรรมการกรุงเทพมหานครโดยในกรุงเทพมหานคร แบ่งเป็นสิบโซน เอาห้าเขตต่อหนึ่งโซน เพื่อที่จะได้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ให้ย่านชุมชนเหมือนกับหมู่บ้าน นะฮะ ต่อไปก็ พูดถึงสมัชชา ก่อนที่จะปิดรายการ นะคะ อันนี้นี่เป็นผัง ผังของ กรุงเทพมหานครเป็นโซนต่างๆต่อไปเลยค่ะ ภาระหน้าที่ของ ผ่านไปเลยดีกว่าไปยังสมัชชาจังหวัดหรือสมัชชาโซน นะฮะ ภาระหน้าที่ก็คือ สมัชชาก็คือที่ประชุมใหญ่ ของมวลสมาชิก นะฮะของกลุ่มนั้นๆ เพราะนั้นในในกรณีนี้เนี่ยสมัชชาก็มีทั้งจังหวัดหรือภาค หรือสมัชชาของกรุงเทพโซนนะฮะโซนในกรุงเทพก็รับรองหลักแนวทางนโยบาย ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีของนปชแดงทั้งแผ่นดิน ข้อสองก็รับรองคณะกรรมการที่เลือกตั้งกันขึ้นมา ข้อสามก็คือ นะฮะ รับรองจากแต่ละจังหวัดให้เป็นภาค ถ้าเป็น ถ้าเป็นสมัชชาภาค นะฮะ แล้วจากนั้นเนี่ยข้อสี่ก็คือว่าที่ประชุมมีสิทธิ์ที่จะเสนอความคิดเห็นต่อส่วนกลางได้ ในการเปลี่ยนแปลง นะฮะอื่นๆของนปช รวมทั้ง มีข้อเสนอของ คณะกรรมการว่า จะทำงานอะไรบ้าง นะฮะเพราะฉะนั้นก็แบ่งเป็นคร่าวๆนะฮะ สำหรับโซนในกรุงเทพมีสิบโซน โซนที่หนึ่ง นะฮะโซนที่สองโซนที่สามโซนที่สี่ โซนที่ห้า อย่างโซนที่ห้ากำลังประกาศอยู่มีหลักสีดอนเมืองสายไหมบางเขน นะคะ แล้วก็มีหลายโซนนี่เป็นตัวอย่าง นะฮะและประกาศโซนที่หกบางกะปิบึงกุ่มคันนายาวมีนบุรีคลองสามวาก็ประชุมกันอยู่ ทั้งหมดสิบโซน นะฮะก็ดังที่เห็น ใน ภาพ ฉะนั้นเกรงว่าเราจะต้อง เบรกก่อนนะฮะเพื่อที่จะมาคุย ในรายละเอียดในครึ่งหลังอีกทีหนึ่ง ขอเบรกครึ่งเวลาก่อนค่ะ